มันจะพูดอะไรก็ปล่อยเขาไป เข้าใจปะ ไม่ต้องไปยุ่ง เราก็ทำของเราไป ใช้ชีวิตของเราไป รวยแค่ไหนก็ใช้แค่นั้น เงินมันจะได้หมุนเวียนบ้างอะไรบ้าง สบายฉันมีตังค์ฉันก็ใช้ ไม่เก็บหรอก <laughs> เก็บไว้บ้านตอนน้ำท่วมมันจะแย่นะ ต่อให้มึงบ้านหลังห้าหกสิบล้านถ้าถ้าน้ำมันจะปล่อยเข้ามามันก็ไม่เหลือหรอกนะ สมน้ำหน้าพวกแกที่สุดเลย <laughs> น้าฉัน น้าฉันก็เครียดตอนนั้นอะบ้านใช่ป่ะแต่บ้านเป็นบ้านไม้ยกสูงไง สร้างบ้านไม้ยกสูงก็ดี เนี่ยช่วงเนี้ย เศรษฐกิจปูนซีมงซีเมนต์ให้ลืม <laughs> ทำได้ปกติ แต่แค่แบบว่า ไม่ปกติหรอก บางอย่างก็ไม่ให้ทำ เออ อย่างเช่น พม่าที่เข้ามามีแผนในตลาดเนี้ย ก็ต้องเอาออกไป อันนี้มีกฎหมายและ สมัยก่อนเคยสงสัยมากว่า สมัยก่อนเรียนนะใช่ปะ มันจะมีการบอกว่า ถ้า เออถ้าเป็น ชาวต่างชาติเนี่ยจะไม่อนุญาตให้เข้ามาประกอบอาชีพในประเทศไทยได้เลยใช่ไหม เหมือนกับเราไปสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ย เราก็ไม่สามารถที่จะประกอบธุรกิจได้อย่างเงี้ย เหมือนกับว่าเป็นคนในสหรัฐมันเหมือนเป็นการ ดึงเงินของเขาด้วยเงี้ย เพราะว่าเขาต้องจัดสรรปันส่วนให้ ให้เหมือนกับว่าให้คนมีงานมีการทำอะไรแบบเนี้ย มันจะได้เท่าเราได้ไงในเมื่อมันไม่ได้ ไม่ใช่คนของเรา ไม่ใช่ เหมือนกับว่าไม่ใช่คนของในหลวงไม่ใช่อะไรแบบเนี้ย เข้าใจป่ะเขาฝึกของเขามาประชากรหนึ่งคนใช่ป่ะในหลวงสามารถฝึกทุกคนให้ใกล้เคียงได้หมดไง อันนี้คือ อันนี้คือถ้าสูงอ่ะ ถ้าสูงมากพอหรือว่าได้ยินอะไรเงี้ย ก็จะรู้ว่า หนึ่งคนไง เหมือนกับว่าคุณจะต่างได้ไงกับลูกในหลวงในเมื่อเขาเลี้ยงคุณมาแบบนั้นอะไรแบบเนี้ย ต่างดิ เพราะเขาดูพ่อมึงไม่ดูลูก นี่นี่ก็โง่ นิสัยไม่ดีดิฉันจะบอกให้ ทำอย่างนี้ได้ยังไง น่าเกลียด ไม่เห็น ไม่เห็นความทรมานของคนอื่นเลยเหรอที่ทำแบบเนี้ย ไม่ใช่แล้ว สมัยก่อนฉันเคยคิดเนี่ยเออมันคงมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์อะไรแบบเนี้ย เรื่องกษัตริย์เรื่องอะไรเงี้ย แต่ฉันคิดว่ามีอะไรไม่เหมือนคนอื่นไง เพราะว่าการที่เรานั่งอยู่คนเดียวได้หรืออะไรแบบเนี้ย มันเกิดจากความทรมานจากดวงจิต มันเกิดจากความทรมานจากข้างใน ข้างในที่ทับซ้อน เออ ฉันมีเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากจะบอก เวลาเราเกิดความรักอะ จริงๆไม่อยากพูดเลยนะ แต่อภิญญาโดนของนะ ต้องโดนของเหมือนกับว่า พอหูเปิดใช่ปะ หูเปิดแล้วทุกอย่างมันก็จะเปิดหมดอะ ประสาทแดก <laughs> เข้าใจปะ เหมือนกับว่า เวลาเรามีความรักเนี่ยนะ ถ้า ถ้าเกิดว่า มีคนอยากให้พูดว่า มันจะมีอกหักเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเหมือนกับว่า ดวงจิตมันไม่ได้ผูกกันมา เออ บางคนดวงจิตผูกกันมา แต่เหมือนกับว่ารักกันไม่ได้ก็มีแบบเนี้ย เออ เราที่นอนอะไรแบบเนี้ยคือในหลวงจะเป็นแบบนั้นทุกองค์แหละเหมือนกับว่ามันทรมานมันเหมือนแบบว่าไอการที่เราพูดแบบเนี้ยมันทรมานตรงที่ว่าวันไหนที่เขาสลับมาที่เราอะเราจะหงุดหงิดมากแล้วเราทำแบบบังคับตัวของเราเองเงี้ยเหมือนปกติสมัยก่อนที่ยังใช้สมองคิดไม่ได้นะ อย่าพูดออกมาเลยนะไม่ว่าอะไรก็ตามห้ามพูดเลย เงียบไปเลย ทีนี้ฉันน่ะ มีคนคอยบังคับฉันอยู่เสมอตั้งแต่ตอนที่ฉันไม่ปกติตอนนั้นใช่ป่ะนั่นละ แล้วก็มาถึงตอนนี้ด้วยความอยากเรียนจบเข้าใจป่ะเพราะว่าแบบเราพยายามไง เราพยายามเราไม่ใช่คนที่คิด คิดลบใส่คนอื่นไงเข้าใจป่ะ อย่าไปช่วยมัน เราเรียนมาถึงขนาดนี้แล้ว อย่าไปช่วยมันถ้าช่วยก็ต้องมีเงิน ก็ประมาณนั้นแหละแต่ทีเนี้ยเราต้องกำหนดหลักสูตรเป็นก่อนไงก่อนที่เราจะแบบสอนพิเศษใครได้อะไรอย่างเงี้ย เออถึงคืนเงินเขาก็ไม่คุ้มหรอกไอ้ช่วงเวลาที่เขาที่เขาลำบากมากสุดหรือว่าสบายมากสุดอะมันซื้อกลับมาได้ปะล่ะ ก็พูดไปดิ